สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Fantasy Story วันนี้จะมาเล่าไทม์ไลน์ระหว่างภาคหนึ่งกับภาคสองในช่วง หมื่น ปี ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง หกพัน ปีก่อนเข้าภาคสอง โรงเรียนสื่อไหลเคอแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนนอกและส่วนใน โดยโรงเรียนส่วนในจะรับแต่สัตว์ประหลาดที่โดดเด่นเท่านั้น และเกณฑ์ของโรงเรียนส่วนนอก คือรับคนที่มีพรสวรรค์อยู่ในระดับปกติทั่วไป สี่พัน ปีก่อนเข้าภาคสอง สามจักรวรรดิดั้งเดิมของทวีปโต้หลัวใกล้จะแพ้สงคราม คณบดีโรงเรียนสื่อไหลเคอรวบรวมราชชินนามพรหมยุทธ์ราวๆหกสิบคนจากทั้งทวีป พร้อมกองกำลังวิญญาณจารย์ ทำสงครามพลิกเอาชนะทวีปสุริยันจันทรา และรวบรวมทวีปเป็นหนึ่งเดียวได้ โรงเรียนสื่อไหลเคอไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของจักรวรรดิใดๆ เป็นเมืองที่ปกครองตนเอง ชื่อเมืองสื่อไหลเคอ ภาษีทุกอย่างในเมืองเป็นรายได้ของโรงเรียนสื่อไหลเคอ สมาคมต่างๆถูกจัดตั้งโดยโรงเรียนสื่อไหลเคอ ซึ่งแยกออกจากสมาคมของจักรวรรดิอื่นๆ ในสามจักรวรรดิเก่าของทวีปโต้หลัว ต่างส่งทายาทของตนเองมาเรียนที่โรงเรียนสื่อไหลเคอ ศาลาเทพสมุทร คือแกนกลางอำนาจของโรงเรียนสื่อไหลเคอ เต็มไปด้วยผู้อาวุโสระดับราชชินนามพรหมยุทธ์ ผู้อยู่จุดสูงสุดของยุคปัจจุบัน ในแต่ละรุ่นหัวหน้าแผนกจิตวิญญาณการต่อสู้จะเป็นคณบดีของโรงเรียนสื่อไหลเคอ ซึ่งในช่วงเริ่มต้นหยานเฉาเจ๋อเป็นคณบดีคนที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ของโรงเรียนสื่อไหลเคอ ซึ่งคนถัดไปคือ หมาเสี่ยวเถา และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับโรงเรียนสื่อไหลเคอภาคสอง หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขอบคุณค่ะ